ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายพฤภาพ ผาบจันดา คุณวุฒิ ปริญญาโทสาขาบริหารการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองโก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยเชือก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ภาระงาน ปฏิบัติงานเต็มเวลา ปฏิบัติการสอนร่วมกับครูประจำชั้น ประจำวิชา จำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ
1. จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ 2. จัดทำพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย
3. พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 4. ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้
5. ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา 6. ดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู PLC เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนและจัดทำวิจัยในชั้นเรียน
ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารงานจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2. ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งสภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง จัดกิจกรรมช่วยเหลือนักเรียน 3. ดำเนินการตามระบบช่วยเหลือดูแลนักเรียน 5 ขั้นตอน สร้างโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 1. จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารการจัดการสถานศึกษา
2. จัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถาบันใกล้เคียง ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 1. จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 2. ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. เข้ารับอบรม พัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC 2. จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ประเด็นท้าทายเรื่อง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกระดับ RT NT O-NET เนื่องด้วย โรงเรียนบ้านห้วยเชือก มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่อนข้างต่ำ จำเป็นอย่างเร่งด่วนที่โรงเรียนต้องยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ทั้งระดับโรงเรียน และผลการทดสอบ RT NT O-NET
2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. ประชุมครูและนำผล RT NT O-NET ทำความเข้าใจร่วมกัน ปรับโครงสร้างของเวลาที่ใช้ 2. หัวหน้าวิชาการจัดการประชุมครู เพื่อนำคะแนนมาปรับปรุงให้ตรงจุด 3. ครูผู้สอนจัดทำวิธีการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 4. การสอนเสริมหลังเลิกเรียน 5. การวัดและประเมินผลที่หลากหลาย 6. นำผลการประเมินมาวิเคราะห์สะท้อนผล
3. ผลลัพธ์การพัฒนาที่เกิดขึ้น 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับโรงเรียนของนักเรียนเพิ่มขึ้น 2. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในการทดสอบ RT NT O-NET สูงกว่าระดับประเทศ 3. ครูมีวิธีการใช้สื่อและนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประเด็นท้าทายเรื่อง พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน
จากสภาพปัญหาพบว่านักเรียนบางส่วนขาดความรับผิดชอบ ไม่มีระเบียบวินัย ขาดจิตสาธารณะ เพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน จึงส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรม โครงงานคุณธรรม กิจกรรมสอน สอดแทรกคุณธรรมในกลุ่มสาระต่างๆ 2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. วิเคราะห์สภาพปัญหาและผลกระทบที่เกิดขึ้น 2. พัฒนารูปแบบการบริหาร 3. จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน 4. ติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน 5. นำผลการประเมินมาวิเคราะห์เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการดำเนินงาน 3. ผลลัพธ์การพัฒนาที่เกิดขึ้น เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยเชือกได้รับการพัฒนา90%เชิงคุณภาพ นักเรียนมีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย มีจิตสาธารณะ อยู่ในระดับดีขึ้นไป
ประเด็นท้าทายเรื่อง พัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก จากภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ทำให้ขาดทักษะการคิดวิเคราะห์ ขาดการลงมือปฏิบัติ ไม่สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในการแก้ปัญหาได้ ขาดแรงจูงใจในการเรียนรู้ ครูผู้สอนยังขาดความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก
2. วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. จัดทำแนวทางการจัดการเรียนรู้เชิงรุก 2. ศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน 3. สร้างเครือข่ายการจัดการเรียนรู้เชิงรุก 4. แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ PLC 5. ติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน 6. นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการดำเนินงานครั้งต่อไป 3. ผลลัพธ์การพัฒนาที่เกิดขึ้น เชิงปริมาณ ครูผู้สอนทุกคนสามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุกได้ เชิงคุณภาพ ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข มีทักษะการคิด สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงได้ 2. สถานศึกษามีกระบวนการ PLC ที่มีประสิทธิภาพ